อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการจองทริปอุมเราะห์และก็ฮัจญ์กับบริษัท Al Madani Plus แบบง่ายๆสองวิธีด้วยกันครับซึ่งสองวิธีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความมั่นใจของท่านต่อบริษัทของเรานะครับวิธีแรกนะครับถ้าท่านมั่นใจกับบริษัทของเรา Al Madani Plus เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับท่านสามารถโทรสอบถามหรือทักแชทขอรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับจากนั้นท่านสามารถโอนมัดจำนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการจองของท่านได้เลยนะครับอันนี้วิธีแรกง่ายๆสำหรับคนที่มั่นใจมากๆกับบริษัทของเรานะครับวิธีที่สองนะครับถ้าความมั่นใจของท่านเนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าท่านยังอยากเพิ่มความมั่นใจก่อนตัดสินใจเนี่ยท่านก็สามารถนัดเจอกับทีมงานของเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนบนตอนล่างหรือกรุงเทพมหานครปริมณฑลทางเรามีทีมงานพร้อมที่จะไปเจอท่านเพื่ออธิบายทุกแพ็กเกจตอบทุกข้อสงสัยให้ท่านสบายใจก่อนจองหากท่านสะดวกนะครับที่จะมาเจอเราที่สำนักงานใหญ่ที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยทางเราก็ยินดีเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจฮัจญ์หรืออุมเราะห์กับบริษัท Al Madani Plus สามารถติดต่อสอบถามกับทีมงานของเราหรือแอดมินของเราได้เลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์